ไปไปไป หวัดดีครับ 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 ครับ โชคดีครับนะ ตั้งใจเรียนนะลูก เออ ครับผมนะ อยู่ดีมีแฮงครับ ไปไป โชคดี โชคดี นี่ครับ ญาติๆ ก็ทานข้าวก่อนแล้วค่อยออกเดินทาง เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้กลับไปถึงดึก นี่นะครับ ทานข้าวกันก่อน ปีละหนึ่งครั้ง <laughs> จริงๆ แล้วอ่ะ
เป็นภาระให้ปีละครั้ง
โอ้ ไม่ถือว่าเป็นภาระหรอก ดีใจ
พี่นัน หนูจะดูปฏิทินล่วงหน้า หนูสิบอกแม่ว่าหนูสิมาสัก สิกลับหลังพี่นันเด้อ
ดีใจ จะตื่นเต้นแม่สูนอนบ่หลับอยู่สองสามมื้อ
ไปเที่ยวรีสอร์ทเลย
เนาะ เออ สักคืนหนึ่งเนาะ เมืองกาญนี่แหละไกลสุดแล้ว เฮาไปกันเนาะ มานี่แล้วเฮาก็ไปเมืองกาญครับ เวลาหันเวลากลับสู้กับกลับทางอันนี้เลย สุพรรณ สุพรรณเอเชียสาย 2 ทะลุนั่นเลย อันสุพรรณเอเชียสาย 2 แล้วก็ทะลุออกไปทางนั้นแหม ทางสระบุรีออกได้เลยแหม ได้ ได้ ได้
พี่นัน หมอเขาบอกว่าอะไรของน้องโกวิโกดีเลยนะพี่นัน
เออ วีโก้เขาบอกว่าไง เขาว่าดีอยู่
มาก แล้วก็ผอมลง
หล่อขึ้น สูงด้วย หล่อขึ้น
เขาก็ให้เบิ่งแผ่น
ใช่ มันก็ตรงเลยมันบอก
ขออยู่ต่อได้ไหม พี่เล็ก มีผลไม้เสิร์ฟ หนูขออยู่ต่อได้ไหม
<laughs> โอ้ย พี่เล็กก็เอาของมาส่งน้องครับ นี่เอาของมาส่งน้อง ก็มีของฝากของหยังให้ผู้ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวอานันต์กับอาใจแล้วกับวีโก้ก็ย่างมานะ พี่เล็กก็พาอาสวยมาก่อน นี่ครับผมเป็นรถใหม่ของอนันต์ รถใหม่ที่เพิ่งออกมาได้ป้ายขาวแล้วนะ นี่ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวให้ดูป้ายขาวนะ นี่ เลขนำโชคครับ เลขนำโชคครับพี่น้อง นี่ครับ รถนี่คันที่สองของเพิ่นล่ะ อีกคันหนึ่งเพิ่นก็บ่ขาย เพราะว่าอีกคันหนึ่งนี่เพิ่นก็เป็นรถที่ว่าซ้ำสิได้คันใหม่ แล้วก็ใส่คันนั้นมาจนเนาะ เป็นรถทำมาหากินจนว่าเราประสบความสำเร็จ เอาคือย่างมาด้านนี้ <laughs> มาแล้วเรามาฝั่งพุ้นแม่นบ่ ย่างมาทางนี้แม่นบ่ นี่วีโก้หลานพี่เล็ก ม.1 ม.1 โตมาก โตมาก หล่อ นี่เห็นไหมนี่หล่อ <laughs> หล่อ โตขึ้นก็หล่อ เป็นหนุ่มหล่อแล้ว อ๋อ นู่นอนันต์ไปจ่าย ไปจ่ายหม่องใด จ่ายอยู่ไสก่อ อยู่หั่นนะ อ๋อ หม่องนั้นก็สิมีหม่องที่เขาให้จ่ายอยู่หั่น นี่ เดี๋ยวมาดูรถอนันต์ รถใหม่อนันต์ อ๋อ เขาจะมีป้ายทะเบียนของใครของมันที่เขาจ่ายรายเดือนไง ที่เขาจ่ายรายเดือนไง โอ้ ญาติพี่น้องมาหาหน่อยๆ แน่ๆ ก็ดีใจแหละเนาะ เห็นไหม สมใจ ขนาดสมใจนู่นเขาไปพักอยู่นู่น สาย 4 ครับ แกก็มาที่นี่ มาหาพี่เล็ก <laughs> เราไปซื้อฮอดบักพริกพวนไหนพี่เล็ก <laughs> เราไปซื้อไอ้อันบักพริกพวนกับฮังผึ้ง เออ ฮังผึ้งให้พี่เล็กอยู่รัตนะพู้น บ่น้องชาย เอากระเป๋าไว้ไสลูก
ไม่งอเอาพวกขนมไว้ข้างใน กลัวมันโดน
เออ ขนมโตใดที่ว่ามันสิเสียหายก็ไว้ข้างในก็ได้
เอาไว้ข้างในพวกขนม
เออ
กระเป๋าไว้ข้างนอก
น่าจะหนูเอากล่องมาวางไว้ข้างใน เพราะว่าเอากระเป๋าไว้ข้างนอก มันมีกล่องแล้วมันติดฝากระเป๋าบ่แน่นแหม เดี๋ยวหนูเอากล่องถอดไว้ข้างใน
เออ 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 เอาตัวใดก็ได้ มา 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 ตัวใด ตัวใด เออ
เอากล่องออกก่อนไหมพี่ เราเอากระเป๋าไว้ข้างนอก
ได้ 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 กล่องเจ๊แปะนะ
ใช่
<laughs> กล่องเจ๊แปะ เพิ่นหวงกล่องเพิ่น เพิ่นบอกว่าให้เอากล่องกลับนำ เพิ่นว่า มานี่พี่สิถือ
เออ พี่ถือก่อน หนูเอากล่อง เอากระเป๋าไว้ข้างนอก เอากล่องเข้าข้างใน
มีแต่ของฝากครับพี่น้อง
มัดจุ่มไว้น้ำมันนั่นแหละ
นี่รถอันนั้นงามบ่ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่รถใหม่แล้ว คนเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ได้จังซี่ก็พอแล้ว บ่ต้องหยังมากมายเนาะพี่น้อง เห็นบ่ รถเก่าลาวก็ยังอยู่ รถใหม่ลาวก็ เอ้ย ดีคือหยังครับ
พี่เล็กเอาผลไม้ไว้
ผลไม้ไว้
ใส เอาไว้ใส ผลไม้ เอ้า
ไม่ เดี๋ยวพอมันวิ่งอ่ะ มันจะไปอยู่ข้างหน้า มันไม่เป็นไร
เออ บ่เป็นหยังดอก ได้อยู่
เอาไปผลไม้ก็ได้ ก็ได้ วางอยู่
เออ วางโลด
ผลไม้
เออ เออ กลิ่นแบบนี้แหละ รถใหม่มันสิมีกลิ่นแบบนี้แหละ ข่อยจื่อได้เลย จื่อได้เลย ดีแม็กข่อยคันแรกนะ
อยุธยา
เออ เสิร์ชว่าอยุธยา มันก็สิออกหม่องหั่นล่ะ
โอเค ยูเทิร์นตรงนี้เลยเนาะ
เออ ได้อยู่ แต่คันเฮาเลยไปยูเทิร์นหม่องหั่นก็ได้อยู่คือกัน
ตรงไหน
หม่องพอแยก พอแยกบ่ต้องยูเทิร์นก็คือตรงไป แล้วก็ไปเลี้ยวหม่องบิ๊กซีก็ได้
ไม่ นี่ไหม ให้ยูเทิร์นตรงนี้ไหม
ได้อยู่คือกัน ได้ ได้ เพราะว่าเฮาออกนี่ไง
แม่น
เออ เฮาออกนี่ อ๋อ ออกนี่ยูเทิร์นนั่น เออ โอเค บ่ต้องไปถึงหั่น
โอเค
ไป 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 หวัดดีครับ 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 ครับ โชคดีครับ มา ตั้งใจเรียนนะลูก เออ ครับผมนะ อยู่ดีมีแฮง ครับ ไป ไป โชคดี โชคดี โอ้ย <laughs> ดีใจครับ ดีใจ ดีใจ เพิ่นกลับล่ะ เพิ่นดีใจ เฮาก็ดีใจแล้ว ได้เห็นหลาน เห็นญาติพี่น้องมาหา ก็เป็นธรรมดาแหละครับผม เนาะ เป็นธรรมดา ญาติพี่น้องมาหา บ่ว่าแต่เขา บ่ว่าแต่เฮา เฮาไปหาเขา เขาก็ดีใจ เขามาหาเฮา เฮาก็ดีใจ <laughs> มันก็เป็นสัจธรรมของมนุษย์เนาะ บาย โชคดี โชคดี บาย เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่เด้อ <laughs> ขับรถดีๆ สวัสดิภาพ แบบนี้แหละครับพี่น้อง ญาติพี่น้องมาหาก็ดีใจครับ สวัสดีครับ